โครคับอะไรพี่น้องโอ้แซ่บอะไรเนาะน้องห้องอาหารทักทายสบายดีพรอมแม่พี่น้องเอฟซีทุกทท่านที่กำลังติดตามรับชมบรรยากาศในตอนสวยๆมื้อนี้เนาะถือว่าทางทีมงานค่อยกะสิได้ไปหายสแปงนะมื้อนี้น่ะสแปงก็ไปได้มื้อนี้น่ะ แต่ละเธอมีแต่ลอยไปนะสแปงเจ้าของหายวิอยู่นะส่วนนี้เอาเอาเจ้าของไปนั่มส่วนนี้นะอ่ะติดตามเพื่อพี่น้องไอ้มันสเสด็จไปหาอยู่หาก,กินมื่อเราได้พเพลินวันนี้นี่วันนี้เอารถไถไปได้โอ้บอแม่นถือกระทุนนี่บอแมน่นไปดิเออสแปงกลับไปได้วันนี้นะเอาสแปงไปนั่มวันนี้ได้เชิไปลักเอาเออมาตีพร้อมได้ไหมเออถือว่าสะพอนั่นจะไปไปธุระแล้วเนาะ แสดงน้ครับากา็เลยเดินทางต่อนะวันนี้สือวัาทายได้แล้วนะนไปหอดจักสีเจา้าพ่อก,กินข้าวเท้งมาจักไปหอดนี่นะเไก่เติบนะเออเอารถไถยไปซ้ำวันนี้นะเพราะว่าทางมันสบ,บายได้แล้วพี่น้อย ตอนนี้กามาฮอดให้สะเปงแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยชิมเผากับมาฮอดให้สะเปงแล้วเครื่องปูของฝั่งประกลายไนดะ้มาขาบมาโมงมาลำไยก็มีนะเดี๋ยวเราถ่า,า,ายมานะมาฮอดกับทายเติมล้วประมาณสิบโมงสิบโมงปลายละเดี๋ยวนั่งพักพอนังน้อยจังไปหาอยู่หากินมาเนี่ยนะหากินเพิ่มเฮ้ยนะสบายดีค่อยซื้อข้าวเหล้าหาคุณกระปูได้ก็ได้คุณกระปูวะ เออสแปงป็นลำเดียววะหรือว่าจะแป้งหิต้มไก่ก็กินบ่มงวันี้สแปงสแปงต้มไก่บ่มงวันนี้นะน้อยเลิศนะอามีตัวเมยังไงทั้งหมดนี่โอ้ไก่ตัวผู้นี่สามผู้แล้วมันหลายพูดต้มผู้หนึ่งเดี๋ยมาหัดเทงสแปงล้มแดบวันนี้นะเขาลุ่ดีเพราะหาดกระเมยแค่นี่พ้ผิดอะไร พบอยู่ทางพวแต่ก็พิ่นมานอนคนมันต้นอยู่นี่ไอสไ <ป S 1> ้สแปงเนี่นี่ยสแปงมันกะมาหอดหายเพราะกะสว่างสะควะอจีพันวะพักได้มาหายด้เฮ็ดกินเพิม่มเลยนีนะไปคุดกระปูแลยเหาคุดกระปูวะเอาเหล่าเฮ็ดแจ๊บอีกก่อนคอยปลอดภัยด้วยคอยรอดอยมาแต่ป้าเด้เฮ็ดแตามาต่ำกระเดินโตนี่คอยปลอดภัยคอยบ่มีเฮ็ดคอยกินน้ำอ้อยน่ะ เป็นบ่อแม่เจ้าไม่อัมน้ำนะบ้าไม่อัมน้ำต้นแล้วมันจับหลายส่วนข่อยสแปงกับสะพอนพี่กะสิไปหาคุ้ดกับปูแดงหาโนเล่าพี่น้องไอ้มาแกงกินเทงอาหารเทงนี่ส่วนคอยบ่อแม่นแล้วกับบ่วเต้กันสิได้หาเลาะยิงนกนะยขี้ได้ผ่าเยอะหันอ้อยอ่าบ่อแม่นยังกินอ้อยละเล่แรกถามไ้แปงด้วยสิครับฮ่ากะศิไปหาเลาะยิงนกพี่น้องไอ้มันสิได้สิมาช่วยดอปมันหนึ่งกะ บรรยากาศมันก็ยังล้มๆได้มันนี่หลังจากที่มาฮอดแล้วก็ค่อยกับสีเฮาไปหาเลาะยิงนกก่อนพี่น้องเองยิงนกยิงกับเล่นส่วนกับสะพอนกับสะแป้งกับเพิ่นไปหาโน้ตเล่าคุดกับปูดแดงนะค่อยแล้วก็บบอแมน่นบอเตะกับหาเลาะยิงนกก่อนมันสิได้สีมามนใช่ไหดอกมแบบนี้นะเราลุ้นประเดี๋ยวพี่น้องมาแค่นี้ก็เห็นกับเล่นน้อยตัวน,นึงพี่น้องเองสวยลงละโต๊ะตที่หกขนาด thế bò tý không bị kẹp, thấy không? nhìn thấy không? Oh mà lại đây tem nữa này, lợp Oh tụi nhảy đấy, oh nhảy nò, no. oh có lên tôi đi nhảy phải Oh, mán bảo mà mán men เชื่อถงยางเน๊ย ยังบีพอเพื่อพี่น้องให้ได้แต่ก็เล่นตัวเดียวลมแห้งก็ละต่อนกก็เฮามากบทนได้ยิงมันโออยากัแคนงามยงกัแค้น่ะอ่ะเดี๋ยวก็สิหาเลาะต่ออีกบ่ต่อลเบิงอีกกันนะถ้ามันบเฮาแล้วก็ยาบนี้อไปหาากินแกงกปูเส้นเล่าเขาสะพสะแปงพุ่นละบัดนี ทำว้าเตบ่าแมนกะเยะินข้าวแห้งแล้วไปน้องไงหาสสเสพรเสาวแป้งกะไปคุดกระปูก็ท้าได้มาวันนี้ว่เตสิจ้จจก็เล่นปิงกินก้อนนะปันทุนบ่แมน okay. เอ้ยบ่แมนแกนนะล,งล,งลุงลุงดีลุงเล่าเพ่อถมากอามาเอาไม่เ่อส่งเอาเมเ,า,เ,มเาส่งมันวะาเอาส่งไม่ ปิงก็เล่นบาเต้ก,ก็บบะแมนกะับเนสุกแล้วพี่น้องเลยบะแม่ยังกข้าวแห้งนี <c oughs> ่ก็เล่นปั้นทุนแหละโอ้บะแม่ก็บบเต้ปั้นทุนแล้ <c oughs> แแลพี่น้องเลยปั้นทุนก,กน <c oughs> ับปิงก็เล่นแซ่บบ่แซ่บแซ่บโอ้ เข้าอยู่ตรงอยู่ป่าเซีบเม,มื่น,น,นี่แฮร่ลดตอนนี้ขัดสาปแป้งสาพอดไม่กลับมาแล้วพี่น้องเลยป้าผิดเลยได้อันนี้นะไลยหลายย่างได้นี่กับปูขนะ้นในน,น,นี่นี่ผิเลยนี่เดียวอาหารโอ้หูนักเลยนี่สู ตัวนักเดี๋จะลุกทนมือนักอะไรนักอะไลุกทนมือโอ้ปู่แสแปงนะบังข่ายมันก่อนเพื่นเออมนไปก็เป็นโทษด้นนี้ข้องมารได้โอ้เอมาลากนครับเห็น,นออค่อยมานแต่ท้าอิดเลยนะมาน้อยครับครับเพอเออเซ็ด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 มาน้อยเฮาแล้วกันเซ็ดเซ็ดเซ็ดเซไปเบิ่งซื้อแม้นกับปู่โอ้มาน้อยครับเฮ้ย วันนี้คับหนูจะพรอนีจ้ะชิเลอร์องจัพรอน้คุณเต็มคออ่าเต็มคออีโอ้มาลีจะแแลงจะพรอนนคอยบ่แม่นบ่เต้เราได้กรเล่นน้อยแต่เนื้อโลดมีมานคอยหลอนี่เดีม้าอนนเมียบอาบ่แม่นเยอะเข้าวันทุนก้อนแล้วเหรอออเีกกได้สิเอ็อ๋าแงเอาหยอกคนแค้นเอามดกกมันเงาเลยพี่น้องโอ้โหมาเต็มกระตาโลดได้เต็มกระตา โอ้ฝักบงมากินกับตําหุงบ่โอ้บงพอดีแซ่บเนาะก็ทั้งก็ว่าจะแต่งมีอ่างพอก็เอาอีเตบ่แม่นบ่ก็แกะมันแกะมันก็ินสิเสิร์ตํามะหุงเด้เพิ่นว่าสิตํามะหุงแล้วก็แกงพเแกงย้อนแค้นบ่แกงย้อนแค้แล้วก็น้าเลาแกงย้อแคน้าเลาได้เนาะสกับปูแดงโอ้อาหารบ้านเฮาไปแต่แซ่บ่าอสิแซ่บแล้วแซ่บแล้วซ่บีมได้จัตูนะูก็อยู่อนี่ะ น่าจะสะแป้งเนาะได้หลายกว่าแป้งนี่มาซอยนี่ทีมันกนจัดโตะจัดนี่พ่อแป้งก็คู่นี้พ่อแป้งก็คู่นี้ ่าปลานาำลาป่งไหมแซ่บาเรา่ะแซ่บนะเราที่เราเอาจ,จ,จุดเราท่ทอดเอาทอดเอาแล้วน,นะใบกึง,งเลยราิาไปเลย แข็งเค็งองเคยงแน้ำนี่นะมัดีเราควาจะมึงควจะเล่นนี่เฮา้าตะมันไปจ้ะเฮ้าต่มันคออว่าจะแบบฝนตกแบบน้ำไปเรวลมมาแล้วก็นลมมาตอนวเฮ้า อ๋นี่ทางใบทางแอ็นเดียวแล้วเนาะปันทุนแล้วปันทุนแล้วละทางทางใบทางแอ็นเดียวแล้วสามารถทำอิสระตาตี้สลานสลานโลดร้อยมากระปพาแล้วก็แหรงกินข้าวโลดเส็ดเปิดกาแงห้ามถอนไม้มีได้หรห้ามถอนไม้จะม่จะได้เลี้องกันขน้องเส้นนะกินข้าวแห้งเนาะโยสาวขึคอยคอยกินกาแฟกินข้าวน้อยทั้งหมดหมดพลังว่ายเลยหมดพลังแล้วกินกาแฟมากระเพาะโกยสามหน่อย นี่ล่ะนี่ล่ะชุมคอยจ่งมาปลาสะพ้อนี่ลดก้อยซน้อยจสะพอน้อยนึงบ่ยคือก็บ่ได้ยเหลือแต่น้อยนึงโอบแกงนเล่าเคนแคนเซมาโบกใส่กับปูแดงโอ้อาหารกกินเฮาแล้วก็มีเสริมบ này tằm măng hông sơn mì tằm măng hông gừng cà phong bông này oh bông sơn non cà thìn ngăm ngăm thằng mến nọ nay chắc rồi rồi là à cướp gì xếp chưa đói gì ăn khao rồi đến nè các à bơ men bơ tép mát àu măng hông do cái gì do cái gì cà เิกีปุกกปแดงโอ้จิกปแดงบ่แม่นจิกปแดงพี่น้องเอ้โอ้เป็นได้จิกปแดงอไฟจนดหมดอันนี้ก็างหม้อแกงขึ้นสิแกงกปแดงน้อเล่าเสยอดขนแค้นนะพี่น้องเอ้ส่วนกปแดงเล่าไปเลยเข้าสแงะพนยังล้าง ล้างท่านแล้วเนี่นอเล่ายอยทนแค้นมาโบบไปก็ล้างแล้วเลยนาะหน้ม่เนละแม็นม้เหรอแ กะปูกะปูมากมากนังได้แบบมันมีมางเาต้มี่แค่นี้สุกหบ่สุกล้วมันจะมาชิมใหม่ได้ไหกินได้ไหมเอามาบบลงก่อน เอนเลยเบบนี้เป็ดจะเสียบกะโดดสดยอดแล้บแบนี้ปลาแดกตวงเสือแห้งค่ะปลาแดกก็มีได้น้องปลาแดกก็ไม่พอดีเลยน้ำกันปลาแดะก็แาบนี้พดแล้วก็ซิมด้วยแหละคระบปูมาซุกเลยปลาแดกเห็ดตาปลาแดกเห็ดตาปูแป้ง กระเดยหตามอี๋หนูหรือเดยกระเดยนี่ดเดยนี่คือคุกิไก่ระวังที่ล่อท่าเขาจะพอนซาแป้งพันแกงกับปูแดงกัน,ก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 นแต่หาเลาะป้าหนึงพี่น้องเงเนี่ยเต้มนึงนี่โอ้ขับบแม่นเราเตะพันลกหนกุนจ้วยนกน้อยพี่น้องเไยมันได้ยามนี้นกปลีอย่ามนี้เลยอ่ากลุ่มเสริมอยู่อ๋อ ฝักโคเซมอโบกกระเส็บเด้นหมแกงชอมโบกกัมกมบกกมาทางพี่แกงน้ำแกงนวลเล่าเสื้อกระปุดแดงนี่กับวัตโต้ไปแต่แซ่บแล้วน้ำคุณตรงอยู่เนาะเออเซยกระเบื้อน้ำคุณครับลยพี่นอ้องเซมอโบกพร้อมนี่นนนก็คอนแค้นนวลเล่ากระปุดแดงก็โลมิดเลยรอบนี่นะน้ำคุณนี่ฮะรอจังเลยลกระซกแล้วพี่น้องเลย เบงโมแกงนุ๊ปแกงแกระปุแดเงเพคนกาแพี่น,อน้องเลยโหฟอดคักงอะพี่น้องโอ้หอมเลยหอมกุ้มกันเส่ยงดังแล้วอ่าโอโน่ประเด๊ะขนาดนอ้องน่าแซ่บอลไรพี่น้องเลยอ่ะรอจัยหน่อยผมคือสิซุกแล้วอ่ะน,นี่ เราแล้ววโมงก็จักเรียบร้อยเอายำมดเลยนะพี่น้อยอมีจักยำยำหเลยเกมพร้อมมากระทีมเต็มบ่อโค้งเลยบ่อโค้นี่พอ่อนกำลังรุงรุงแล้วล้วมีแต่รอท่าเจ๊ยกระตาําจะแซ่บอะไรเนาะ thôi cứ giảm thôi cứ giảm nói <laughs> <laughs> cái giảm nói này mớt mò em bị tìm thôi có à. đi mớt thôi đi cút này nói mà nói, mà nói. อาหารกันกินข้าวก็พร้อมแล้วพี่น้องเอ้มวันนี้แล้วพี่น้องกินข้าวขำนจำเดียวมาเนี่ยกินข้าวยาแล้วก็กลับบ้านมันนี่คือสีมืดพลังข้าวง่ายต่างข้าวแรงเลยรหมดนี่นะข้าวเท่งต่างข้าวแรงเลยไรโอ้เสร็จมันเดียวได้พี่น้องเนอะเขี้ยวหาใช่ไหมมาทำที่มันเยอะแห้งๆกินเดียวีันจะมัดติดๆน้ำกิเดียวเซ็บพนันน้ำมันนี่เนาะกินหลายคนอาหารก็เซ็บ

เจ้าถ่นเอแล้วรู้มอมีรลับดกดอยู่เพราะจบงก็ได้มีข้าวพี่น้องมาแมกินข้าวพี่น้องเลยข้าวซ่บบนนลบนหลายคนน้าโมแม่งกัก็กบเมากระปูบ่แม่ปูยัางเดียวก็เอาไป ดีพอใกล้ไปแล้วหลีกมเ้ยกินมั้ยไม่กินมั้ยไม่ได้หรอดอเพราะไรอะดูด้วยมวยอีกนอนเลยไม่ไหว มาจะแป้งเอาก่อนนะโยอยินหนูกยินนี่ิแล้วก็ยกยาน้แวก็ช่น้ำแกงมาดโลดดอกมลูอันนี้จะก็ไปด่วยด้มาเอาก่อนอ้ามกเตี๊ยมาจ้า ตอนนี้ค่อยจะกินข้าวกับอิ่มแล้วพี่น้องเลยหลายคนกิกนอิ่มเลยตัวามาให้สแปง็กมาี้กะที่่าได้หาอยู่หากินลายย่างนะพี่น้องได้กุดกับปูแดงด้วยยอดก่อนแค้นหายิงนกยิงหนูเนาะนอนเล่าพร้อมกับสแปง็กสปสอร์ไปหามากินขา้าวหลายคนแซ่บๆนะวันนี้นะเออวันนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็ได้ผาเดียวกลับบ้านแล้ววันนี้สงสัยมืดหอดบ้านนะคัมล่ะแล้วเว็นจะต๊กดินแล้วเดี๋ยวนี้กะ หน้าหายผัไหายไ,ไก่สำนา้าพี่น้องเออสำนั้นคลิปนี้ค่อยกับสิขอฝากไว้เพลงนสำนี้แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อปิดกำลังใจคลิปต่อไปได้เพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆ